ทำอะไรเดี๋ยวขโมยหมูเหรอ
แล้วแขนจะออกได้ไหมเนี่ย อือ อือ โอ้ย โอ้มันติดแขนอะ
เดี๋ยวเราจะมาประกอบของเล่นกันนะ นี่ <laughs> ทำการการประกอบแล้วก็กินหมูกระทะกันด้วย อยากกินหมูกระทะ และของเล่นที่เราจะมารีวิวก็คือนี่ ดาบสตาร์วอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ได้สองอัน แล้วก็นี่ อันนี้คือกล่องไดโนเสาร์นะ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะอันนี้ เดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างกัน แล้วเดี๋ยวเราก็เอามีดดาบไปเล่นด้วย <laughs> แกะดาบก่อนเลยก็ได้นะ นี่มีดดาบ ได้มาสองอันเลยนะ ตอนแรกนึกว่าได้อันเดียวนะเนี่ย ทุกคนน่าจะต้องใส่ถ่านนะ อ่ะให้ดูคร่าวๆก่อนนี่ดูด้ามมันสิ นี่คือด้ามจับนะ ว้า มีตรงนี้ให้ไขใส่ถ่านนะ เดี๋ยวเราค่อยไปไขแล้วใส่ถ่าน ก็ไม่ได้แถมถ่านมาต้องไปหาซื้อถ่านเองด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กัน อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาท เป็นชุดกล่องไดโนเสาร์ อันนี้เขามีเทปกาวมาให้เราด้วย นี่นะ อันนี้เขาแถมมาให้เลย มาให้ดูรูปก่อนนี่ มันจะเป็นประมาณนี้นะ และนี่ไดโนเสาร์ของเราเสร็จแล้วทุกคน โอ้ย นี่ ลองดู ลองดู <laughs> ต่อยากอยู่เหมือนกันนะ มันต้องใช้เวลานิดนึงเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองสวมเลย เฮ้ย
ไอ้ แล้วแขนจะออกได้ไหมเนี่ย อือ อือ โอ้ย โอ้มันติดแขนอะ
เป็นไงบ้างเบล หมูกระทะ อืม
เราจะไปทำภารกิจก่อน ตามมาเลย ไอติม
และนี่คือ ไดโนเสาร์ได <laughs> นี่คือนี่ดาบนะอะลองดูดาบใกล้ๆไหม นี่ รู้ไหมว่าอันนึงเนี่ยใช้ถ่านสามก้อนนะเป็นถ่าน สาม เอ ทุกคนเท่ากับใช้ถ่านหกก้อนซึ่งเออเปลืองมากเลย <laughs> ได้ได้เป็นสองสีอยากได้เป็นสองเฮ้ยเฮ้ย ได้ยินป่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอาลองเร็ว เฮ้ยมา ไอ้
ถ้ามันโดนอย่างอื่นอะ
โดนอะไร
แบบ
มันก็เหมือนแค่ เหมือนเหมือนประมาณว่าใช้การสั่นสะเทือนนะนะ และนี่คือไดโนเสาร์ เจได เราไปแกล้งแม่กัน ทำอะไรเดี๋ยวขโมยหมูเหรอ ไป ไปเร็ว และนี่คือเรื่องราวในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ข้าขอตัวลาไปก่อน